ตอนนี้อยู่ที่สนามบินแทมปากำลังจะขึ้นเครื่องกลับเมืองไทย ก็โหลดกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ขึ้นกาตาร์ ก็เดี๋ยวก็กำลังจะไปเขาเรียกอะไรนะ ไปจุด security checkpoint อะ กำลังจะเข้า gate อาร์ตี้คือA14 นี่กำลังจะเข้า gate นะครับผม ก็เป็นการกลับบ้าน ครั้งแรกในรอบ 10 ปี ผ่านตรง security อ่ะเขาเช็คอาร์ตี้นานมากเลย เพราะว่าของฉันเยอะ โอ้โห มีทั้งแบบว่าโดรนหนึ่งอัน แล็ปท็อป โทรศัพท์ 3 เครื่อง power bank ใช่ไหม เพราะว่าต้องอันนี้ต้องเป็น carry on หมด เราไม่สามารถเอาไปใส่ที่ ตู้ ไม่ใช่ตู้ว่ะ กระเป๋าใหญ่ได้ power bank โทรศัพท์ โทรศัพท์ 3 เครื่อง ต้องยัดลงกระเป๋าใหม่หมดเลยเนี่ยต้องอันนี้คือต้องจัดใหม่หมดเลยนะเนี่ย อันนี้ก็ไปคืนเขา แล้วก็กระเป๋า กระเป๋าหนักมาก รองเท้าแล้วหนึ่ง เดี๋ยวขอใส่อุปกรณ์ก่อน ขอใส่อุปกรณ์กลับคืนไปในกระเป๋าก่อน รองเท้าวันนี้มันหลุดออกมาเนี่ย ที่รองส้นอ่ะ มันไม่ติดกับรองเท้าต้องใส่ใหม่อ่ะ เรียบร้อยแล้วครับ จัดแต่งเอาแบบว่าเอากระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวขอเข้าห้องน้ำก่อนปวดฉี่ปวดฉี่มาก เดี๋ยวอาร์ตี้ไปดู gate ก่อนนะ มันคือ A14 จะไปดูว่าชื่อ gate มันตรงกับที่จะบินไปหรือเปล่า A14 John F. Kennedy การบินครั้งนี้คือการบินที่ยาวนาน 30 ชั่วโมง A14 ตรงไหนวะ เดี๋ยวก่อนนะ A14 A14 มันต้องไปฝั่งนู้นเปล่า เพราะว่ามันไม่มีนะ มีแต่ A9 A10 A11 ฉันมาผิดฝั่งปะวะ นี่คือ A10 เรา14 ไม่มีน่ะ เดี๋ยวหาก่อน 9 7 8 6 มันต้องไปฝั่งนู้นไม่ได้ไม่ได้ เพราะว่ามันสูงสุดแค่ 11 ไว้ผิดฝั่ง การบินครั้งนี้คือ 30 ชั่วโมง สัญญากับตัวเองว่าจะต้องกินน้ำให้เยอะที่สุด เนี่ยมีเวลา 1 ชั่วโมงก่อนที่เครื่องบินจะออก ก่อนที่ boarding จะต้องกินน้ำ2แกลลอนเลยแหละ เพราะว่าจะไม่กินข้าวเยอะ อยากกินน้ำให้ฉ่ำๆ เวลาไปถึงภูเก็ตแล้ว จะได้สวย หน้าจะได้ไม่ dry จะได้ไม่แห้ง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปหาน้ำกินก่อนอันดับแรกเดี๋ยวขอไปดู gate ก่อน นี่ สวัสดีครับ นี่คือสนามบินแทมป้านะครับอาร์ตี้ออกมาจากอันนี้แล้ว จุด security checkpoint เรียบร้อยแล้วนะฮะ กำลังจะกลับบ้านเดี๋ยวจะร้องไห้ กลับบ้านครั้งแรกเลย ในรอบ 10 ปี My God มีอะไร Dunkin' Donuts เบอร์เกอร์ ตรงนี้ ไม่กินแล้วก็ร้านขายพวกเครื่องเสียง นี่ไงจริงๆด้วยมันอยู่ฝั่งนี้ A14 อุ้ยเห็นไหมร้านอันนี้ Chick-fil-A Chick-fil-A คนเยอะมาก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมาขอดูนี้ก่อนนะ ดูพวกลำโพงเครื่องเสียงก่อน my gosh ขายหูฟังด้วย นี่ แบบนี้ หูฟังพอแล้วหูฟังมีเยอะแล้วไม่ไหวแล้ว นางขาย speaker แป๊บหนึ่งนะขอดูก่อนนะ นี่ Bose จะดูว่าถูกหรือแพงยังไง Bose 299 ก็ราคาเท่ากับวอลมาร์ท ราคาเท่าวอลมาร์ท299 ไม่ได้แพงมาก ไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวไปหาดูที่ภูเก็ตอยากได้เสียงเบสปังๆ ไม่ซื้อแล้ว ไปดู gate ก่อนอันดับแรก A14 ใช่ไหม เดี๋ยวค่อยมาซื้อน้ำร้านนี้ A14 จะดูว่ามันตรงไหมแค่นั้นเอง เอาถึงแล้ว A14 A14 นี่คือ John F. Kennedy ถูกต้อง on time เห็นไหม on time John F. Kennedy 7:10 เครื่องออก 7:10 เครื่องออก6โมง6โมง6โมงครึ่ง6โมงครึ่ง boarding pass นะครับ นี่อันนี้ โอเค เดี๋ยวไปหาซื้อน้ำกินก่อน รู้ไหมว่ากระเป๋าที่สะพายอยู่เนี่ย หนักกี่กิโลรู้ไหม17 กิโล มีทั้งโดรนแล็ปท็อป power bank กล้อง หนักมาก ไม่เลยอดทน เพราะว่าไม่อยากให้ของแบบว่า ไม่อยากให้ของไปลงไปอยู่ไปในกระเป๋า โอเค หาที่นั่งได้แล้ว เดี๋ยว อันดับแรกชาร์จโทรศัพท์ซัมซุงกับ iPhone ก่อนเอาไว้นั่งตัดวิดีโอระหว่างรอเครื่อง เพราะว่าจาก JFK ไป เอ้ยจากแทมปาไป JFK ประมาณกี่ชั่วโมงวะ2ชั่วโมง ฉันต้องหาอะไรทำบนเครื่อง ครับผม ชาร์จโทรชาร์จ phone ก่อน boarding pass Group B ที่นั่ง 14D นี่อันนี้ Group B JFK Group B แล้วจาก JFK ไปโดฮาตื่นเต้นมากเลยอ่ะ อยากจะร้องไห้ กลับบ้านแล้วเดี๋ยวก่อนนะฮะ อันดับแรก ชาร์จ iPhone ก่อน โอ้โห เราเป็นปลั๊กอย่างนี้ด้วยน่ะ ชาร์จยังไงดีวะ เอาเป็นว่าใช้ power bank ชาร์จดีกว่า โอเค6:30แล้วอาทิตย์ต้องไปตรง gate ก่อน A14 แล้วเดี๋ยวก็ ขึ้นเครื่องบินเลย ไปก่อน ไม่คืองงว่าตอนนี้6:40ทำไมเขายังไม่เรียกใช่ป่ะ ของอาร์ตี้เนี่ย boarding 6:35เลย แล้วเนี่ย เห็นไหมเนี่ย6:35 boarding ใช่ไหม แล้วโน้นอ่ะ เนี่ย6โมง6:40แล้ว ยังไม่นี่เลยอ่ะนะครับผม กำลังเข้าเครื่องไป JFK ก่อน John F. Kennedy ก่อน
Once again, we'd like to welcome you aboard Flight 126 with service to JFK. My name is Yvonne.
ตอนนี้ คือง่วงนอนอยากนอนมาก
It's my pleasure to be flying with Keisha in the cabin.
เลย
Our captain is Brian and will be assisted by First Officer Benjamin.
ขอนอนก่อนไม่ ไหวแล้ว
Our estimated flight time today is 2 hours.
ตอนนี้ถึงนิวยอร์กแล้วนะครับ ถึง JFK เดี๋ยวจะต้องไปต่อ flight จะต้องหาว่า กาตาร์อยู่ไหน มันอยู่อีก terminal หนึ่งอ่ะ มันจะไกลอ่ะ นี่คือ JFK John F. Kennedy อาร์ตี้ปวดห้องน้ำปวดฉี่มากขอไปฉี่ก่อน แล้วค่อยไปต่อ flight เข้าห้องน้ำเสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวก็จะไปหา International Terminal สายการบินกาตาร์อยู่ไหนไม่รู้ อยู่ไหนไม่รู้ ต้องถามเขาไม่รู้เรื่องเลย เดี๋ยวไปถามไอ้นี่ก่อน ไปถามยาม ไม่ใช่ถาม security ก่อน Do you know where's Qatar? Yeah.
Terminal 8, you'll take the air train.
The train Terminal 8, okay. นางบอกว่า Terminal 8 go take an airplane เดี๋ยวหาเอา ไม่รู้อยู่ไหนก็ไม่รู้ <laughs> ฉันไม่รู้ ไม่เคยมา JFK งงมากเลยอ่ะ ไม่เคยมาตรงนี้งงอ่ะ เขาบอกว่า take air train นี่ to Skywalk โถฉันงงมากเลยอ่ะ เพราะว่ามันเป็น international flight เราของอาร์ตี้ไม่เคยมาอันนี้ด้วยผมบอกว่างงมาก ไปถามลุงยามข้างล่างเขาบอกว่าtake a train แล้วก็ two stop จะถึง Terminal 8 ซึ่งเป็นของนี่โดฮาเราต้องเดินผ่าน Terminal นี้ไปเรื่อยๆ ใช่ไหมนี่ Welcome to Terminal 5 ของชั้น 8 อ่ะ เขาบอกให้นั่งรถ อันนี้ใช่ไหมอ๋อนี่ไม่ใช่กระเช้าไม่ใช่ train อีดอก เดี๋ยวฉันลองตามๆเขาไปก่อนดีกว่า ยังไงก็ต้องเจอละเดี๋ยวเรามาลุ้นนะว่า จะเจอไหม Terminal 8 เนี่ย เดินไปเรื่อยๆฉันว่าคุณลุงสองคนนี้ต้องไปที่ไหนสักที่นี่แหละ International Flight เดี๋ยวฉันตามๆกันไปดีกว่า โอ้ยเดินไกลมาก เดินมาประมาณ 5 นาทีแล้วยังไม่ถึงเลยอะ Terminal 8 เนี่ยเห็นไหมคือเราจะต้องออกไปจากสนามบินที่เป็น domestic เพื่อที่จะไป International Flight จะต้องเดินไปอีกแบบโยชน์หนึ่งเลยอะ นี่ไง Air Train ถึง เขาบอกว่าให้มารอรถตรงนี้เหรอ เออ นี่ไง อันนี้ Terminal 5 แล้วก็ Terminal 8 รู้เรื่องแล้ว โอเค นี่ไง ความฝันฉันเป็นจริงแล้ว นี่ Terminal 5 เราอาร์ตี้ไปลง Terminal 8 ถามคุณลุงคนนี้เขาบอกว่า เดี๋ยวเราไปขึ้นตรงนี้ เราก็ไปลง 7 กับ 8 train อยู่ตรงนี้ถึงเลย ถึงแล้วเขาบอกว่า Terminal 8 แต่เดี๋ยวลองดูก่อนว่ามันใช่หรือเปล่า Terminal 8 ตอนนี้ก็อยู่ที่ Terminal 8 เนี่ยแหละ จะดูว่าแล้ว flight ฉันมันประมาณตี 1 ลองไปหาดูใช่เปล่าวะ งงไปหมดเลยตอนนี้ หวังว่าใช่แน่นอน เขาบอกว่า all gate ticketing แล้วก็ check in ตื่นเต้น ตื่นเต้น เปิดลิฟต์มาก็เจอ American Airlines ก่อน ทีนี้อาร์ตี้จะต้องไปหา กาตาร์นะครับ ฉันต้องไปหากาตาร์ก่อน กาตาร์อยู่ไหนไม่รู้ เดินไปเรื่อยๆ น่าจะเจอเองแหละ เจอแล้วกาตาร์ เจอแล้วครับกาตาร์ โอเค เจอกาตาร์แล้ว แต่ตอนนี้หิวข้าว หิวข้าว จะไปหาอะไรกิน แต่เขาบอกว่าปิดแล้วเหรอ ทำไม4 ทุ่มปิดเร็วจังเลยล่ะ นี่ก็หิวข้าวมากแล้วเนี่ยตอนนี้หิวข้าวอ่ะ สรุปว่าอาร์ตี้ก็ต้องเขาจะให้ boarding pass ใหม่ แล้วก็ต้องไปเช็คอินใหม่ ก็คือได้แล้วเรียบร้อย นี่ จากจาการ์ตาไปโดฮา นี่แบบนี้ ถ่ายรูปก่อน เข้ามาใน gate แล้วครับ gate 12 gate 12 ปัญหาตอนนี้คือ เขาหิวมากเลยขอบอก มีความหิว มันเป็นการเดินทางจากนิวยอร์กแล้วออกไปนอกประเทศครั้งแรกเลย ตื่นเต้นนะ ตื่นเต้นมาก ตอนนี้ก็อยู่ที่สนามบิน JFK กำลังจะขึ้นเครื่องจากนิวยอร์กไปที่โดฮากาตาร์ นี่คือการบินออกนอกประเทศครั้งแรกในรอบ 10 ปีของเขาที่เขามาอยู่อเมริกา แล้วก็ไม่ได้ไปเลย ตื่นเต้นจะร้องไห้ ครั้งแรกเลยนะที่บินออกไปนอกน่านฟ้าอเมริกา ตอนนี้ก็อยู่บนเครื่องกำลังจะกินข้าวเรามาดูว่ากับข้าวของเขาเนี่ยมีอะไรบ้างเห็นไหมเนี่ยมีอาหารมีผลไม้น้ำส้ม แล้วก็เจลลี่นี่อะไรก็ไม่รู้มีหนึ่งอันแล้วก็ เป็นอะไรร้อนๆแล้วเปิดกินดูว่ามีอะไรบ้างก่อนแป๊บนึงนะ ตอนนี้ก็อยู่บนเครื่องกำลังจะกินข้าวเรามาดูว่ากับข้าวของเขาเนี่ยมีอะไรบ้างเห็นไหมเนี่ยมีอาหารมีผลไม้น้ำส้ม แล้วก็เจลลี่นี่อะไรก็ไม่รู้มีหนึ่งอันแล้วก็ เป็นอะไรร้อนๆแล้วเปิดกินดูว่ามีอะไรบ้างก่อนแป๊บนึงนะ ถึงกาตาร์แล้วครับ โดฮากาตาร์นั่งมาทั้งหมด 12 ชั่วโมง จากJFK นิวยอร์กอันนี้มาถึงกาตาร์แล้ว 12 ชั่วโมง มีข้าวเสิร์ฟให้ 2 มื้อ ก็เขาให้เลือกระหว่างจะเอาเนื้อหรือว่าจะเอาผัก เราก็บอกเอาเนื้อเนื้ออะไรก็ได้กินได้หมด ไม่อยากกินผักก็กินผลไม้กินน้ำไป อาหารก็โอเคอร่อย ขนมอร่อย ผลไม้อร่อย เดี๋ยวให้ดูข้างนอก นี่คือสนามบินกาตาร์โดฮา Terminal ไกลๆนั้นเดี๋ยวฉันต้องเดินไปตรงนั้นแน่เลยอะแล้วเดี๋ยวก็ต้องไปต่อเครื่องต่อไปอีกอันหนึ่ง ก็ ระหว่างอยู่บนเครื่องก็ ซื้อ Wi-Fi เล่น10 เหรียญ ไม่แพงนะ10 เหรียญเล่นได้ตลอดเลย ก็นั่งเล่นเน็ตเล่นเฟซไปดูรูปดูนั่นดูนี่ไป อาร์ตี้ต้องอยู่ตรงนี้ 6 ชั่วโมงอยู่ที่กาตาร์6 ชั่วโมง แล้วเดี๋ยวก็จากกาตาร์ก็ไปภูเก็ต เดี๋ยวลงไปก่อนสวัสดีครับ ไปไหนต่อไม่รู้ transfer ตอนนี้คือปวดท้องฉี่มากไปฉี่ก่อน ตอนนี้อยู่ที่กาตาร์โดฮากาตาร์นะครับ อือหือ สนามบินเขาใหญ่โตเนอะทีวงทีวีแบบ เบลเลอร์เลยอ่ะ ตอนนี้หิวข้าวอ่ะ หิวข้าวอีกแล้วฉันหิวข้าวทุก3 ชั่วโมงเลยอ่ะ ดูดีอลังการมากเลยอ่ะ เมืองแขกเมืองอาหรับใช่ไหมโอ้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 อุ้ย30ว้ายตายแล้วตายแล้วเธอต้องไปช็อปหน่อย ต้องช็อปหน่อยป้า duty free กุชชี่เต็มไปหมดเลย เชิญค่ะ ทำไมเราหา flight เราไม่เจอวะหรือว่ามันเร็วเกินไป QR 840ฉันหา QR 840ไม่เจออ่ะไม่รู้มันเร็วเกินไปอ่ะ QR ต้อง destination ต้องไปภูเก็ตมันยังไม่ขึ้นเลยอ่ะ เครื่องบินออกต้อง6 ชั่วโมงอ่ะมันจะไปอยู่ตรงไหนล่ะ เนี่ยมันยังไม่ขึ้นเลยอ่ะ จะไปทางไหนดีวะ ไปทางไหนไม่รู้เลยเนี่ย เคว้งคว้างค่ะ เดี๋ยวลงไปข้างล่างก่อนแล้วปอเปี๊ยะจะ StreamYard ด้วยอ่ะ ยังหา Wi-Fi ยังอะไรไม่ได้เลย คือตอนนี้อยากไปหา gate ก่อนว่า gate อยู่ไหนแล้วค่อยนั่งไลฟ์ฟังๆตรงนั้น มันกว้างใหญ่แล้วฉันจะไปถามใครได้มั่งวะเนี่ย งั้นไปถามตรงนี้ดีกว่า ตอนนี้กำลังจะต่อ gate ไปภูเก็ตแล้ว <laughs> เขาบอกว่า C4 ไปถามมาแล้วคือ C4 เดี๋ยวไปดูว่า C4 อยู่ตรงไหน แล้วเราจะเห็นคนที่เขา ไปภูเก็ต กัน เธอเชื่อไหมว่าเจอแล้ว นี่ไงเข้ามาถูก gate แล้ว C4 C4 ภูเก็ตไทยแลนด์ปรึง ภูเก็ตภูเก็ตอ้าวไม่เป็นกัวลาลัมเปอร์วะ อ๋อกัวลาลัมเปอร์มันก่อนเรา นี่ไงภูเก็ตภูเก็ตภูเก็ตนี่ไงภูเก็ตไทยแลนด์ นี่ภูเก็ตไทยแลนด์ เจอ gate แล้วก็เดี๋ยวกำลังจะเข้า gate โอ้ย เราไปภูเก็ตแล้ว เขาให้กรอกไอ้เนี่ย ปากกาก็ไม่ได้เอามา ไม่รู้จะปากกาที่ไหนเขียน รอปากกาเนี่ย กำลังออกจากภูเก็ต กำลังออกจากกาตาร์ เราจะไปภูเก็ต อีกแป๊บหนึ่งถึงภูเก็ตแล้วเห็นไหม Sausage อาหารเช้า ถึงภูเก็ตแล้ว โอ้ยถึงคิวตรวจโควิดแล้วนี่ เย้ก็ถึงคิวตรวจโควิดของเขาแล้วจะได้ออกจากสนามบินแล้วเธอ รอก่อน ดีใจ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  คนไทยครับ
คนไทยเคาน์เตอร์1กับ2ได้เลย
1กับ2ขอบคุณครับ คนไทยเคาน์เตอร์1กับ2ลงมาแล้วเรียบร้อย IFC เป็นเจ้าหน้าที่ต่อมาบ๊ายบาย say hello ก่อนเร็วบ๊ายบายสวัสดีครับทำไมแอบลางงมาก อย่าอายดิ เอาไปลงเพจไง ออกมาแล้วเธอ ออกมาจากสนามบินแล้ว <laughs> ก่อนนะฉันตื่นเต้นว่ะ เดี๋ยวก่อนแลกเงินมาแล้ว แล้วเครื่องนี้เป็นของอันนี้ด้วยซิมการ์ดAIS เดี๋ยวก่อนฉันหา
ก็เป็นอำเภอถลางครับ
อ๋อนี่คือหาดในยางอำเภอถลางอ๋อ
ครับผม ที่นี่ชัดนี่ที่เขาค้าขายอาหารนี่คือถ้าไม่มี ลูกค้าต่างประเทศมาแล้วก็แท็กซี่ไม่มีวิ่ง
ไม่ได้เลย
เขาก็ขายของไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าส่วนมาก
จริงๆผมว่า
ตลาดหลักคือคนขับรถนะครับ
เนี่ย sandbox ก็พอช่วยได้นะพี่ใช่ไหม
ก็ถ้าถามว่าช่วยได้ไหมมันก็
นิดหน่อย น้อยมาก
ถ้าเทียบเปอร์เซ็นต์ที่ว่า5%ไม่ถึงนะสำหรับคนรากหญ้าอย่างพี่นะ
<laughs> ครับผม
เพราะว่าส่วนมากมันจะเป็นโรงแรมหมด
ครับผม
ถูกไหมฮะ แต่ก็ยังดีกว่าเราไม่ได้ขับเคลื่อนอะไร
ครับผม เซเว่นอีเลฟเว่น
ในป่าตองผับบาร์เขาก็ปิดกันประมาณ 95%นะครับ
ใช่ครับผม
เพราะค่าใช้จ่ายเขาสู้ไม่ไหวค่าเช่าแพง
ไม่ได้ง่วงนอนหรอกแบบเข้าใจไหมมัน35 ชั่วโมงอะมาถึงนู่นอะนี่ครับพี่ อุ้ยปังไม่ไหว
ห้องนี้
ไหน
สามารถไปนะห้องเดียวกัน
อุ้ยปัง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  ปึ้ม
Welcome ค่ะ
อุ้ยห้องสวยมากขอบอกมีลูกโป่งลูกโป่งไม่ไหวสวยค่ะ ปังมาก
เป็นยังไงชอบไหม
ชอบมากเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวไลน์ที่ไม่ใช่ซีรีส์นะ มาสวัสดีทุกคนเราอยู่ที่ห้องแล้วเรียบร้อย <laughs> สวยมากเลยอ่ะ ห้องพักของโรงแรม Double Tree Hilton แล้วดูเพื่อนคุณโหน่งจัดห้องไว้แบบว่าหวานมาก เห็นลูกโป่งข้างหลังเปล่า มีหลายสีสัน และพิเศษมากค่ะ มีป้ายนี้ด้วย Welcome Arty Universe แล้วดูแบบความหวานของลูกโป่ง พิเศษมากเลยขูดเวอร์ห้องสวยมากเลย ไปเดี๋ยวพาทัวร์ห้องก่อนว่ามีอะไรบ้างเปิดประตูเข้าเป็นอย่างนี้ นี่ อันนี้คือ แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวก่อนนะ สั่งส้มตำไว้ละ เดี๋ยวก่อนบอกเหตุการณ์ว่าเหตุการณ์เป็นยังไง ตอนนี้คือรอผลตรวจโควิด ไป swab มา ผลน่าจะออกประมาณ 4-5 ชั่วโมง เราจะออกไปไหนไม่ได้ต้องอยู่แต่ในห้อง เพราะฉะนั้นสั่งกับข้าวมากินแล้ว เดี๋ยวส้มตำไก่ย่างจะมา เดี๋ยวรอทัวร์ห้องก่อน คืนนี้คงไม่ได้ออกไปไหนแน่เลยเพราะต้องรอผลโควิด นี่ ก็มีน้ำสิงมาให้เป็นอย่างนี้แบบนี้นะครับ แล้วก็มีลูกโป่งว้าว ลูกโป่งหวานๆกระจกโนจัดลูกโป่งให้สวยงามนี่ค่ะ Welcome Arty Universe แป๊บหนึ่งนะ ขอถ่ายรูปรวยๆก่อน Welcome Arty Universe แป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งถ่ายรูปใช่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 แบบนี้ แบบนี้ แล้วก็ ลงห้องไปคุณหนุ่มบอกว่าลงสระว่ายน้ำได้เลย เปิดยังไงวะ ตรงไหนอะนี่อ้าวมันล็อกล่ะ อ๋อต้อง unlock ก่อน ต้อง unlock ก่อน ความฉลาดอะไม่มีเลยเราน่ะ นี่แบบนี้ เนี่ยอ่ะ เปิดห้องไป ก็คือนั่งเล่นบริเวณนี้ได้ก็อยู่แต่ในห้องเรา เฮ้ยเก๋ว่า คือว่ามีเขาเรียกว่า poolside exit ก็คือลงสระว่ายน้ำไปได้เลยอย่างนี้แป๊บหนึ่งปิดก่อนร้อนแป๊บหนึ่งนะเออหนึ่งครับ ดีใจมากเลยห้องสวยมาก ห้องปังมาก แบบนี้น่ารักมากเลย ไปดูในห้องก่อนว่ามีอะไรบ้าง ไม่มีดอกไม้ต้อนรับ อ้า ไม่ไหว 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 ลองทำเก๋ไม่ไหว ชอบจังเลยอ่ะ มีมงกุฎ Arty Universe ป่ะ เก๋ไม่ไหวอ่ะโธ ชอบมากเลยลูกโป่งเต็มห้องเลยมีทีวี นี่คือเตียงนอนของฉัน ตรงนี้ นี่ king bed มีอันนี้ แล้วก็กระเป๋า เดี๋ยวค่อยกระเป๋าไม่ต้อง unpack เดี๋ยวเอาไปเก็บกระเป๋าที่อื่นก่อน เอาไว้ไลฟ์ตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งอันนี้คือวิดีโอครับผม โต๊ะต่างตู้เตียง อุ้ยมีbathrobe เก๋ๆอาจจะอยู่2 คืนแล้วเดี๋ยวหน่งจะย้ายไปห้องข้างบน อันนี้สวยมาก ขอดูสระน้ำหน่อย ไม่ใช่สระน้ำมาห้องน้ำ ว้าว มีจากุซซี่ด้วยค่ะ จากุซซี่ที่อาบน้ำ ดี ดีมากเลย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> ชอบอันนี้อ่ะ นี่ ที่ฉีดตูด นี่ นี่ ดี ดีเลย ดีเลย สวยมากชอบ อันนี้คือห้องพัก ที่โหน่งจัดให้ DoubleTree Hilton เก๋ๆ อยู่นี่2 คืนแล้วเดี๋ยวจะย้ายไปข้างบน แต่ว่าเป็นทรงเดียวกัน ชอบมากดีใจมากเลยครับผม เจอกันคลิปต่อไป ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอพักผ่อนอาบน้ำก่อน